นอกจากคอมพิวเตอร์ เขายังเขียนบทความ The Chemical Basis of Morphogenesis ในปี 1952 อธิบายว่าลายของเสือดาวหรือม้าลายเกิดจากสมการคณิตศาสตร์
ใช่ครับ เป็นงานบุกเบิกด้านชีวคณิตศาสตร์ ที่กลายเป็นคลาสสิกในวงการชีววิทยาพัฒนาการ
ฟังดูเหมือนชีวิตกำลังไปได้สวยเลยนะคะ
แต่แล้วจุดพลิกก็มาในปี 1952
ใช่ค่ะ บ้านเขาถูกลักทรัพย์ และระหว่างสอบสวน ทูริงก็ยอมรับตรงๆว่ามีความสัมพันธ์กับชายอีกคน
ซึ่งในอังกฤษตอนนั้นการรักร่วมเพศถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรง
เขาถูกตั้งข้อหา gross indecency ศาลให้เลือกว่าจะติดคุก หรือรับการตอนทางเคมีด้วยการฉีดฮอร์โมนเอสโตรเจน
เขาเลือกวิธีหลังเพราะอยากทำวิจัยต่อ แต่ผลข้างเคียงทำลายทั้งร่างกายและจิตใจครับ
ทั้งหมดนี้คือการกดขี่ที่โหดร้ายมาก
แล้วเพียง 2 ปีต่อมาปี 1954 เขาถูกพบเสียชีวิตจากพิษไซยาไนด์ข้างตัวมีแอปเปิลครึ่งผล